พ่อมัดเอาเก็บขึ้น แม่ แม่หยิบพ่อมัดเอาเก็บชะอม ฝั่งนู้นก็เป็นเอ่อทะเลสาบอะค่ะ ทะเลสาบที่ไหลไปถึงเจนีวาเลยอะค่ะ ไอ้แสบสบายกว่าเพื่อนเลยค่ะ
Comment ça, c'est pas très
อัญญาไปยืนใกล้พี่มากก่อนเร็ว อ่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน แม่ข้ามรัฐมาซื้อมาซื้อผักไทยเนาะ
Maman.
อือฮึ
Un.
อ่ะตอเซียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณตาไปก่อนลูก
Qu'est-ce qu'il y a?
หรือซัก
Ah, attends, je vais fermer.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของไทยกันเนาะ ผักไทยของไทยอย่างเงี้ยค่ะ พี่เอมม่าระวังนะลูก เราเข้าเมืองใหญ่เราต้องไม่วิ่งนะคะ เอมม่าต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวรถชนนะ มันไม่เหมือนที่
On va rester là.
ทางนู้นนะเอมม่า ฝั่งนี้ต้องระวัง เพราะว่าคนเยอะแล้วก็รถเยอะด้วย ข้าม ข้ามค่ะ
On va jamais s'éloigner des parents.
เข้า เข้าเมืองจะรู้สึกว่า ตื่นตื่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนบ้านนอกเข้าเมืองยังไงไม่รู้ อยู่แต่บนเขาพาเข้าเมืองทีก็แบบกลัวรถอะค่ะ ไปเลย เดินจับมือ โซนนี้ไม่มีรถหรือเปล่า Ça c'est euh, y a pas voiture mat ici non โอเค ปล่อยได้ค่ะ ถนนเส้นนี้รถมันเข้าไม่ได้ วิ่งให้ทันป๊าป๊าหน่อย
Maman,
หืม
mon Dieu.
อ๋อ ห้ามจับเสื้อเหรอ อือหือ ก็เดินเร็วๆสิคะนู่น อัญญาอะตองอะตองอ๋อเออโอเค <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยชินกับการเข้าเมือง แม่จะแบบหยุดหยุดหยุดตลอดอย่างเงี้ย ถ้าในเมืองเนี่ยเขาจะมีโซนที่แบบรถเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อัญญา เดินมาเร็วๆอะไรรถจะวิ่งได้แค่โซนนอกอะค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นเอ่อทะเลสาบอะค่ะ ทะเลสาบที่ไหลไปถึงเจนีวาเลยอะค่ะ แถวเนี้ยเอ่อใกล้ทะเลสาบ จะไม่ค่อยมีแดดอะค่ะ หน้าหน้าหนาวนี่จะครึ้มอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าเมฆปกคลุมอะค่ะ แต่โซนวาเลนี่จะแดดเยอะกว่าค่ะ
Mojito.
อ่ะเดินเร็วๆหน่อยค่ะ
Maman.
อุ้ยอาเล่วิ่งหน่อย
Mojito.
ขี่คอ
Mojito. On est à quel village là?
เบอร์เวเบอร์เว
Oui, des deux marchés.
J'ai rien compris.
เอเชียสิซะเนาะ
À Vevey. À Vevey. C'est inside the street, but not.
นี่ร้านนี้อ๋อเอาสองอัน สอง เอาลำไยอีกหนึ่งอัน <laughs> เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยค่ะ
มันจะดูนิวเด้
Oh.
โอ้ยเลยดู <laughs> เหลือสองแพ็ค เหลือสองแพ็คพอดีเลย
Stable or not?
อุ้ยสเตลิ
เอาวันนี้ได้ไหม
โอเคค่ะ เอาสองลูกมะม่วงสองลูก อ่า
C'est bon, on est tout dans laisse là-dedans.
แกบอกว่าเออสำหรับครอบครัวคนไทยลดให้ how many percent him discount นะ
Fifteen.
แกบอกว่าลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแม่อาจจะมาดูของว่ามีอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วจากนั้นก็ค่อยสั่งกับแกในในเอ่อในไปรษณีย์ค่ะ
C'est problème.
<laughs> เจ้าของร้านบอกเอ่อถ้ามีคำถามถามได้ตลอดเลยเผื่อหาอะไรไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะผักสดมากเขียวปีเลยค่ะ <laughs> พ่อมัดเอาเก็บขึ้น <laughs> แม่แม่หยิบพ่อมัดเอาเก็บชะอม <laughs> พี่เจ้าของร้านให้ของขวัญค่ะคนละตัวอืมไปสักสองอันค่ะผักกระเฉด
Pas bonne idée, non?
<laughs> ผม
Ça, c'est the smell, smelling thing, non?
โอ้ย
Il n'y a pas de thing in one là.
เดี๋ยว
It's open and have the thing inside, il n'y a pas là.
โอเพนอ่ะอยากมะม่วงเปรี้ยวมีขนุนอ่อนด้วยค่ะถั่วฝักยาวฮะ
Smell là. The vert or this?
เซอะต่อเดี๋ยว
C'est pas la même chose, non?
กินสตรอเบอรี่กินสละ Ça c'est strawberry c'est c'est celui-là. มีกุ้งฝอยด้วยค่ะแต่เป็นแบบแช่แข็งปลาดุกปลาดุกหนึ่งปูสองเป็นผงพะโล้มะขามดองโหระพามันแก้วกวางตุ้งเอ็มมาระวังชนนะลูกนะโอ้
La semaine prochaine, ça joue, hein, si jamais.
D'accord.
Ouais. <laughs>
<laughs> Merci.
อันนี้
C'est pas qu'il y en a dans notre sac ou pas?
อ้าวป๊า
On a normalement.
Vous, ah, vous avez?
Ouais.
Il y a trois, ouais.
ที่ซักนะ
Celui-là, je suis en action, hein, mon cher. C'est un peu euh, fastidieux.
D'accord. Merci beaucoup.
Je t'en parle la semaine prochaine parce qu'il y en a, il y en a pour un moment.
<laughs> Oh, normalement,
Hein. <laughs>
Ouais, ouais.
c'est deux à deux fois par mois.
Ouais. Mais après, j'envoie chaque semaine.
Allez, on va dans.
D'accord.
Juste moi, juste m'envoyer simplement.
Ok.
Ouais.
<laughs> Merci beaucoup.
<laughs>
Hein.
Merci beaucoup, Kylian.
Merci.
Merci.
Merci. À très bientôt.
À bientôt.
Bientôt.
กลับบ้านได้ <laughs> สามถุงแบกกันไปค่ะ ต้องรีบกลับเพราะว่า จ่ายจ่ายค่าจอดรถไว้สามสิบนาทีค่ะถ้าเกินนี้ตำรวจเขาจะเดินเช็คตลอดก็อาจจะโดนปรับได้เนาะถ้าเราจอดเกินเวลาที่จ่ายอะค่ะ ไอแสบสบายกว่าเพื่อนเลยค่ะ
Moi, ça, c'est pas très bien de dire ça.
You listen something Matt? <laughs> Do you want one more?
Oh, ค่ะ
<laughs> Huh? Ça va bien. Vous faites tout seul. ปิดอะไร ปิดจมูกทำไมอันนี้เป็นลานอะไรสักอย่างค่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ประดับดอกไม้สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะซื้อของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยเนาะเดี๋ยวกลับไปเปิด กลับไปเปิดกล่องของป้านะค่ะป้านะจากเชียงใหม่ส่งของมาให้สองแสบอีกแล้วเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะสวัสดีค่ะย่าสวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
อันนี้
วันนี้กินอันนี้
อันนี้ค่ะ
ติดกันหมดแล้วค่ะตอนนี้
Je dire อันนี้ค่ะ
โอเค
อันนี้ค่ะ
กินอันนี้ทำอันนี้วันนี้ตั้งแต่เช้าคือแบบ วุ่นเลยค่ะลงไปซื้อของด้วยไปเพียงมากพอดีกางเกงเขาเอ่อเขินนะคะ เขายืดตัว ก็พาลงไปซื้อกางเกงด้วยซื้อเสื้อด้วยแล้วก็ ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อผักไทยเนาะ กับข้าววันนี้มีเอ่อน้ำพริกกะปิค่ะหน่อไม้ต้มผักสด แล้วก็แกงส้มค่ะแกงส้มกุ้ง พี่มาตักกุ้งไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็
Maman.
ต้มจืดผักกาดขาวหมู
On a pris deux.
สับ
Ouais, j'ai pris des crevettes.
On a pris deux.
พี่มารีบกินมากเลยค่ะจะเปิดของขวัญเออจะเปิดกล่องจากเอ่อ
Hmm.
ป้านะอะค่ะป้านะจากเชียงใหม่ส่งของมาให้พี่มา พี่มารีบกินข้าวใหญ่เลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ พี่มาต้องไปเรียน แล้วเอ่อตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วพอสองทุ่มพี่มาต้องเข้านอนแล้วเขาก็เลยแบบรีบกินข้าวค่ะเดี๋ยวไม่ได้เปิดกล่อง
C'est pas sûr.
พี่มากินแกงส้มได้ค่ะแกงส้มเอ่อพริกแกงพี่แมวอะค่ะ
Tu veux ça encore?
พี่แมวส่งพริกแกงมาให้เป็นซองเอ่อซองพริกแกง
Ça c'est fort.
Celui-là.
สำเร็จอะ ค่ะ
Et ça c'est fort ça.
แม่ก็เอามาปรุง กะปิเพิ่ม
On peut, on faire celui-là.
เอ่อน้ำตาลน้ำปลา แล้วก็ น้ำมะขามเปียกใส่เพิ่มไปนิดหน่อยค่ะ
Excellent.
Récupérer mon bouchon.
Attention.
สวัสดีค่ะซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของขวัญจากป้านะเชียงใหม่ค่ะมาถึงเมื่อเช้านี้ก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลยเนาะว่าป้าป้านะส่งอะไรมาให้เด็กๆลายมือป้านะสวยมากเลย
Ouais.
เดี๋ยวเอ็มม่าไม่ต้องช่วยอย่าเอามือเข้าไปเดี๋ยวก็
Attends, il y a encore là, il y a encore là, il y a encore là.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Impatience.
Trop excité, hein.
อ่ะเปิดอะไรเอ่ย
Voilà. Ah, un bouchon de feu.
Ah, tous les habits. C'est pour toi ça.
Mais non, c'est pour maman, ça.
มาม่าทำสวนสงสัยป้านะให้มาม่าทำไอ้นี่แน่เลยเฟลิจาต้า
Ça, t'as vu, c'est tip top.
ตัว
Papa.
ทำไม
Non, ça, pour le jardin, ouais.
ของมาม่ามาม่าใส่ทำ สวน
Ah, papa.
อันนี้ป้านาให้ใส่ไอเนี่ยแน่เลยค่ะตอนทำสวนตอนหน้าร้อนนะคะ
Ah.
Et voilà.
Maman.
Non, vas-y.
ไหนหมุนหมุนให้ป้านะดูหน่อยว้าวเป็นชุดไทยค่ะเออเสื้ออันเนี้ยใส่ได้ซัมเมอร์หน้าแน่นอนค่ะ
ไม่ให้มาใช่ไหม
อันนี้ของน้องมามาแยกออกมาอันนี้ของเอมม่าอันนี้อัญญาดาตอนนี้ปวดปวดไทยปวดไทยหนักปวดอื้ออยู่ค่ะมัวปวดอื้ออยู่
Ok. Ok.
เราจะไปให้อ่าอ่าป้าฝน
อันเนี้ยป้านะ ไม่อันเนี้ยป้านะอันนี้ป้านะอยู่เชียงใหม่อยู่ไทยแลนด์เชียงใหม่ส่งมาให้ป้าฝนเมื่อวานไง
เอ่อแล้วเราอันนี้ให้มาใช่ไหม
เอามาอย่ามาใกล้ๆก่อนสิอย่าเพิ่งมุนแรงเดี๋ยวก็เวียนหัวเอ็มมา
Tu vas tomber.
เนี่ยเอ็มมายืนดีๆให้ป้านะดูก่อนสิอุ้ยยังกระลิงเลยวะละเนี่ยเหยียบขึ้นมาหน่อยนี่ไหนมายืนตรงนี้ยืนดีๆสวยๆอันเอ่อเสื้อตัวนี้พอดีใส่เลยค่ะใส่ตอนนี้ได้ดีใจไหมป้าส่งมาให้สลับถ่ายคลิปอยู่บ้านค่ะ
ดีใจ ให้มาม่าทำไมมาทำยังไงให้บอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนั้นไหว้พระเอมม่าอันนั้นไหว้พระอันเนี้ยต้องใส่ไปวัดแต่วัดอยู่สวิตไกลมากเลยค่ะ
มากมากค่ะ
Voilà, chaud,
อย่าอย่าอย่าไปฝั่งนู้นอีก <laughs> อัญญาอัญญาไปยืนใกล้พี่มากก่อนเร็วอ่ะถ่ายหนักเสร็จแล้วค่ะ
มามาดับ
เอ็มมาจับมือ
โอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาต้นนี้ต้นนี้พอค่ะพอพอพอเดี๋ยวเวียนหัวอันอัญญากับชุดนี้แบบโอ้โห อัญญา
นูนูนูมามาดาอัปป
ขออัญญาดายืนนิ่งๆให้มามะจับภาพก่อนได้ไหมยืนเฉยๆได้ก็ยืนมายืนตรงนี้สิคะเร็วป้านะกับ
C'est pas nul, vas-y, fais, tu tires là-bas.
เอฟ ซี อยากดูอะ เอายืนเฉยๆก่อนสิ
Allez, je t'enlève un peu le, la table là, vas-y, tu tires là-bas, vas-y.
Oh.
ฟันหลอ
Ça va le miss là?
ฟันหลอ
Il te manque des dents, hein?
อัญญา
Ça, je dors à deux.
อ๋อป๊าป๊าใส่กระดุมยังไม่เสร็จ อัญญา อัญญาคะ มัน มันใช่ไหมเนี่ย ใส่ผ้าสิ้นกระโดดเหมือนลิงเลยค่ะ
Assieds-toi à côté de moi.
ยังกระลิงเลยค่ะ
Là.
อ่ะนั่งตรงนี้อัญญาอ้าว ป้านะ
ตานาดีตานะ
เออไม่ใช่พี่แมว
ขอบคุณมากๆครับป้านะ
กระโดดโดนมือนิ้วป๊าป๊าจิ้ม
ใช่
จิ้มตาค่ะ นี่แหละมาม่าถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆ ถ้าเอ็มม่าซนเอ็มม่าดื้อ
กับเล็บ
ใช่ เอ็มม่าก็เจ็บตัว เอ็มม่าเป็นคนกระโดดไปไปโดนมือไปโดนนิ้วป๊าป๊าเอง เพราะฉะนั้นป๊าป๊าไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค อ่าซนไงดื้อ โดนนิ้วป๊าป๊าค่ะ เขากระโดดแล้วเขาไม่ดูก็เลย นิ้วป๊าป๊าจิ้ม ป่ะเดี๋ยวพี่มาไปนอนแล้วค่ะ พี่มาไปเปลี่ยนชุดนอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะป้านะ
ขอบคุณมากๆครับป้านะ
ไปเหนื่อยแล้ว <laughs> มีน้ำตาค่ะ ไอ้นี่ก็ยังไม่ หยุด
Elle, elle est pas fatiguée, hein.
โอ้ยดอ อันนี้นอนกับรถมาบ้านนะคะ เหมือนลิงเลยไปพี่มาถอดชุดไปนอนค่ะ กุ๊กกุ๊ก เอาไป พรุ่งนี้ไปโรงเรียนค่ะ ถึงเวลานอนแล้ว
มาปีมากฝากกดไลค์ กดติดตาม subscribe ค่ะ ฝากติดตามกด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  M E P ขอลาไปก่อน E P ต่อไป subscribe ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่
อี พี ต่อไปนะคะ
E P ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เออ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เอมมาต้องรีบนอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนค่ะ ฝันดีค่ะ จุ๊บ
คำดี
บ่า
ไป มา
จ้า
นี่ต้นที่ตามที่เต้า
อ่าสามสี่เก้าอะไรอีก
นี่ที่เด้
มันออกไปแล้วสามสี่เก้าอ่ะ สี่เก้าอ่ะ มันออกไปแล้ว เอาเลขใหม่สิเลขใหม่ โมะเห็นโมะ
ดูนี่จำที่โต นี่นั่นไหน
อะไรใหญ่ๆ
อันนี้
นิ้วโป้ง
นะอันนี้ที่นั่นไหน
อะไรใหญ่ๆ
อันนี้ ที่นั่นไหน
ไม่รู้ว่าอะไรใหญ่ๆค่ะ
ที่ตุนเด็ก อันนี้ อันนี้นั่นไหนมาตัวตัวนี้ ได้ที่ตา โตโตดาดาดีจี ดูตาดู เจมาม่า
จ้ะ
มาจิโน
โนอะไรอีกห้ามอะไรมาม่าอีก
มาเตติตาจิโนดูมัว
โอเคไม่ให้มาม่าสวัสดีค่ะ โอเคแล้วแต่จะทำค่ะ
ตาจิตาตาตาจิ จิโตโตโตตาดูติตา
โอเค
ดูเจ
อัญญาดาอัญญาดาจะสวัสดีคนเดียวไม่ให้มาม่าสวัสดีใช่ไหมคะ
เออ
อ้าว แล้วแต่อ่ะอัญญาดาสวัสดีก็ได้ถ้าไม่ให้มาม่าสวัสดีค่ะให้
ตายมามาติตา
อ๋อให้มาม่าสวัสดีค่ะ
ฮะ
อ่ะโอเคสวัสดีค่ะพี่พี่
มา ติตามาม่า
อ๋อโอเคแล้วเมื่อกี้
เตติตา อ่ะ
เสร็จยัง โอ้ยเอ็มม่านอนค่ะตัวเองอะไม่นอนง่ายหรอกนอนมาในรถตั้งชั่วโมงครึ่ง เสร็จยัง <laughs> นั่งถลกกระโปรงขึ้น บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ